สวัสดีค่ะ ดอกไม้สีสวยสีซีดๆแต่ก็สวย เห็นทีไรก็นึกถึงดอกว่านสี่ทิศบ้านเราค่ะ วันนี้จะเก็บผักกาดขื่น ไปกินกับ ส้มตำ คือกินแทนผักกาดขื่นได้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ เป็นผักกาดขื่น เป็นผักกาดป่านะคะ รสชาติเผ็ดๆ กลิ่นฉุนเหมือนผักกาดเขียว เก็บจะได้ จะได้แตกใบขึ้นมาใหม่ค่ะ แต่พออากาศร้อน ผักพวกนี้จะไม่มีนะคะ เป็นผักที่ชอบอากาศเย็น ช่วงนี้แหละ ช่วงเข้าสู่ช่วงใบไม้ผลิใครที่ชอบ ใครที่ชอบกินอ่อมผักกาด เก็บไปทำอ่อมได้ค่ะ ดูที่คนมือบอน เดี๋ยวจะให้ดูอะไรอย่างนึง เก็บผักใส่ถุงก่อนนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ คนมือบอนค่ะ มาถอน มาถอนหัวของดอกอันเนี้ย เนี่ย น่าเสียดายนะ เอาไปปลูกได้เลยนะคะ เนี่ย เออ เก็บ สงเสียดาย ไม่รู้ว่าจะปลูกได้หรือเปล่าค่ะ ไว้อย่างนี้แหละ สงสารจังเลยอ่ะ มันไม่มีที่ปลูก นี่นะคะ มันจะเป็นใบแบบเนี้ย ถุงมือคู่ใหญ่ เก็บไม่ถนัด เนี่ยค่ะ โอ้ย <laughs> เก็บไม่ถนัดเลยแล้วใบมันเล็กด้วยค่ะ ตรงนี้ใบยาว นี่จะเก็บง่ายกว่า ถ้าเอาไปทำผักดองมันก็ได้ แต่ว่ามันใบมันเล็ก นี่ แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ ต้นอะไรก็ไม่รู้ นี่ไปมาเก็บไว้ตั้งแต่วันวันก่อน เริ่ม เริ่มเกิดขึ้นมาอีกแล้ว นี่ อย่างนี้เลย เร็วดีค่ะ อันนี้อีก เก็บมันก่อนนะ นี่เก็บอย่างนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะ มันเร็วดี ถ้าเก็บทีละใบมันช้า เนี่ย เนี่ย ถ้าหากเกิดอยู่ต้นเดียวมันจะเป็นต้นใหญ่ เหมือนผักกาดเขียวเลย เนี่ยก็เก็บไว้วันก่อนเนี่ยค่ะ รอยที่มาเก็บวันก่อนนะ นี่ เวลาเก็บ ผักป่าเนี่ย ก่อนที่จะไปกิน เราต้องดูให้ดีๆนะคะว่าไม่ได้เก็บผักอื่นปนมาด้วย ผักอื่นที่ว่านั้นคือไม่ได้เก็บ เนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าหากเก็บ นี่มันเป็นผักกาด ผักกาดขื่น กินได้ อันนี้เป็น ผักกาดหอมป่า อันนี้ก็กินได้ แต่อันเนี้ยอันตรายนะคะ เนี่ย ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้ อันนี้เป็นผักกาด เนี่ยค่ะ เนี่ยที่เป็นใบเหมือนใบกระถินเนี่ย นี่กินไม่ได้นะคะ ส่วน ส่วนอันนี้กินได้ มันเป็น ดอกของ watercress นี่ก็กินได้ค่ะ เป็น ตำแยม่วง เวลาเก็บเนี่ย เราต้องดูให้ดีๆ แต่ถ้าคนที่เขารู้ เขา เขาชำนาญแล้วเนี่ย เขา เขาดูปุ๊บ เขาจะมองออกเลยว่า อันไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ค่ะ เก็บไปเท่านั้นก่อนเพราะว่า อุ้ยดูสิเนี่ย ดูสิคะ คนมือบอนน้อยคนนะที่จะทำแบบนี้ อันนี้เป็น ไม่แน่ใจว่าเป็นแครอทป่าไหม ต้องเก็บมาดมค่ะ ไม่น่าจะใช่ แครอทป่าเนี่ย เขาให้ดูตอนที่มีดอก ถ้ายังไม่รู้ว่าเป็นแครอทป่าหรือเปล่าค่ะ ลักษณะดอกเคยทำคลิปเอาไว้แล้วค่ะ พอดูว่าเป็นดอก แบบนี้คือแครอทป่าค่ะ แค่แค่เด็ดใบมาดมก็จะรู้ว่าเป็นแครอทป่า แต่อันนี้ไม่ใช่นะคะ นี่อันนี้รูหนู หนู หนูตัวใหญ่อีกหนูที่เนี่ยตัวใหญ่ ไม่มี ไม่หาง หาง หางยาวๆที่หางนะไม่มีขน จะโตแล้วค่ะ ผักม่วงหวานจะมีดอกสีม่วง ใบอ่อนๆอย่างเงี้ยเขาเก็บไปกินเป็นสลัดค่ะ กินเป็นผักสด นี่ก็เขี้ยวสิงโตแดง ขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่สละเวลาเข้ามาชม ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ